พระธรรมอพยพ บทที่ยี่สิบหก จงทำพลับพลาด้วยม่านผ้าลินินเนื้อดีสิบผืน ให้ช่างฝีมือผู้ชำนาญคนหนึ่งปักลวดลายด้วยด้ายสีน้ำเงิน ม่วงและแดงเป็นภาพเหล่าเครูบไว้บนม่านเหล่านั้น ม่านทุกผืนมีขนาดเดียวกันคือกว้างสี่ศอกยาวยี่สิบแปดศอก ต่อม่านเป็นสองแถบแถบละห้าผืน จงใช้ผ้าสีน้ำเงินทำหูที่ขอบของผ้าม่านทั้งสองแถบ แถบละห้าสิบหูตรงกัน แล้วทำตะขอทองคำห้าสิบอันเกี่ยวหูของแถบม่านทั้งสองเข้าด้วยกันเพื่อให้เป็นพลับพลาเดียวกัน ให้ทำม่านขนแพะสิบเอ็ดผืนสำหรับทำเป็นเต็นท์เพื่อคลุมพลับพลาไว้ ม่านทุกผืนมีขนาดเดียวกันคือ กว้างสี่ศอกยาวสามสิบศอก ต่อม่านเป็นสองแถบแถบหนึ่งใช้ห้าผืนอีกแถบหนึ่งใช้หกผืน ให้พับผืนที่หกทบไว้ด้านหน้าเต็นท์ จงทำหูห้าสิบหูติดที่ขอบของแถบผ้าม่านทั้งสองแถบ แล้วใช้ตะขอทองสำริดเกี่ยวหูเต็นท์ให้เข้าเป็นเต็นท์เดียวกัน ส่วนความยาวที่เหลือครึ่งหนึ่งของผ้าเต็นท์ ให้ห้อยไว้ทางด้านหลังของพลับพลา ผ้าเต็นท์นี้จะมีความยาวยื่นออกมาข้างละหนึ่งศอกเพื่อคลุมพลับพลาไว้ จงคลุมเต็นท์ด้วยหนังแกะตัวผู้ย้อมสีแดง และใช้หนังพยูนคลุมทับไว้อีกชั้นหนึ่ง จงตั้งฝาผนังพลับพลาซึ่งทำจากไม้กระถินเทศ ไม้ฝาแต่ละแผ่นกว้าง หนึ่งจุดห้า ศอกสูงสิบศอก ไม้ฝาแต่ละแผ่นมีสลักสองชุดขนานกัน สำหรับประกบเข้าด้วยกัน จงทำฝาผนังพลับพลาทั้งหมดแบบนี้ จงทำไม้ฝายี่สิบแผ่นสำหรับด้านทิศใต้ของพลับพลา และทำฐานของไม้ฝาแต่ละแผ่นด้วยเงินแผ่นละสองฐาน รวมสี่สิบฐาน แต่ละฐานรองรับสลักแต่ละอัน ทางด้านทิศเหนือของพลับพลา ให้ตั้งไม้ฝาขึ้นยี่สิบแผ่น และมีฐานเงินรองรับไม้ฝาแผ่นละสองฐาน รวมสี่สิบฐาน จงทำไม้ฝาหกแผ่นสำหรับด้านทิศตะวันตก ซึ่งเป็นส่วนหลังของพลับพลา และทำไม้ฝาอีกสองแผ่นสำหรับมุมทั้งสองข้างของส่วนหลัง ไม้ฝาหัวมุมทั้งสองด้านต้องประกบกันสนิทตั้งแต่บนจรดล่าง และด้านบนสุดยึดด้วยห่วงหนึ่งวง ไม้ฝาหัวมุมทั้งสองด้านจะต้องทำอย่างนี้ ฉะนั้น ที่ส่วนหลังของพลับพลาจะมีไม้ฝาทั้งหมดแปดแผ่น และมีฐานเงินรองรับสิบหกฐานแผ่นละสองฐาน จงทำคานขวางด้วยไม้กระถินเทศ พาดขวางฝาผนังพลับพลาด้านทิศเหนือห้าเส้น ด้านทิศใต้ห้าเส้น และอีกห้าเส้นสำหรับด้านทิศตะวันตก ซึ่งเป็นส่วนหลังของพลับพลา คานขวางอันกลาง พาดผ่านตรงกลางฝาผนังตลอดแนว จงหุ้มไม้ฝาทุกแผ่นด้วยทองคำ และทำห่วงทองคำยึดคานขวางเหล่านั้นไว้ ไม้คานเหล่านั้นให้หุ้มด้วยทองคำเช่นกัน จงตั้งพลับพลาขึ้นตามแบบที่เราได้แจ้งแก่เจ้าบนภูเขา จงทำม่านด้วยผ้าลินินเนื้อดี ให้ช่างฝีมือผู้ชำนาญปักลวดลายจากด้ายสีน้ำเงิน ม่วง และแดง เป็นภาพเหล่าเครูบไว้บนม่านนั้น จงแขวนม่านนี้ด้วยตะขอซึ่งทำจากทองคำบนเสาไม้กระถินเทศสี่ต้นหุ้มทองคำ เสาเหล่านี้ตั้งอยู่บนฐานรองรับทำด้วยเงินสี่ฐาน หลังม่านซึ่งแขวนบนตะขอทองคำนี้เป็นที่ตั้งหีบพันธสัญญา ม่านนี้จะกั้นระหว่างวิสุทธิสถานและอภิสุทธิสถาน และจงตั้งพระที่นั่งกรุณาไว้บนหีบพันธสัญญาในอภิสุทธิสถาน โต๊ะและคันประทีปให้วางแยกกันคนละด้านอยู่นอกม่าน คันประทีปจะอยู่ทางด้านทิศใต้ของพระพลา ส่วนโต๊ะนั้นจะอยู่ทางด้านทิศเหนือ จงทำม่านอีกผืนจากผ้าลินินเนื้อดี ปักอย่างวิจิตรด้วยด้ายสีน้ำเงิน ม่วงและแดงสำหรับกั้นทางเข้าเต็นท์ จงทำตะขอทองคำสำหรับแขวนม่านผืนนี้บนเสาไม้กระถินเทศห้าต้นหุ้มด้วยทองคำ มีตะขอทองคำและมีฐานรองรับห้าฐานทำด้วยทองสำริด